ไปลูกลง
สวัสดีจ้าพ่อลาไปโรงเรียนกันเด้อจ้า
สวัสดีครับ อ่ะไปลูก
สวัสดีค่ะคุณครู
อย่าเฝ้า มาเอากล้องเขาก่อน เอาแต่ข้าวเที่ยงเด้อไปกินเด้อ
แค่จ้ะพ่อ
ไปตั้งใจเรียนลูก
จ้า
สวัสดีครับคุณครู
พวกแกได้กลิ่นอะไรเหม็นๆปะ
นั่นดิ ฉันละงง ทำไมไม่ซื้อข้าวที่โรงเรียนกินเหมือนคนอื่นเหม็นจะตายอยู่ละ
นี่พวกเธอดูยายคำแพงสิ กินอะไรก็ไม่รู้ กินปลาหึ่งมาแต่ไกลเลยอะ
ก็มันอร่อยนี่นา
ซาร่า อาหารของเธอมันเสียแล้วนะ เธอไม่ทิ้งเหรอ
โหก็แค่กล่องข้าวเอง กินไม่หมดก็ทิ้งมันไปสิ แล้วของเธอล่ะ ไม่ทิ้งมันบ้างเหรอ
นี่มันกล่องข้าวที่แม่ฉันทำให้นะ ถึงฉันจะกินไม่หมด ฉันก็เอากลับไปให้ไก่ที่บ้านกินก็ได้
ก็แค่กล่องข้าวเองนะทำไมต้องจริงจังอะไรขนาดนั้นด้วย
สำหรับฉัน มันไม่ใช่แค่ข้าวกล่องธรรมดาธรรมดา แต่เป็นข้าวกล่องที่แม่ฉันตั้งใจทำให้ จากกบที่พ่อฉันหามาได้ ทุกๆคำเต็มไปด้วยความรัก เธอลองชิมไหม ถ้าเธอไม่รับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันวางให้ตรงนี้นะ
เอ้า มิ้นโทรมาทำไมอีกเนี่ย ฮัลโหลว่าไงแก
แย่แล้วซาร่า คำแพงเกิดอุบัติเหตุโดนรถชน ตอนนี้อยู่ที่ห้องพยาบาลอนามัย
ฮะ
สำหรับฉันมันไม่ใช่แค่ข้าวกล่องธรรมดาธรรมดา แต่เป็นข้าวกล่องที่แม่ฉันตั้งใจทำให้ จากกบที่พ่อฉันหามาได้ ทุกๆคำเต็มไปด้วยความรัก เธอลองชิมไหม
คำแพงเธอเป็นยังไงบ้าง
ฉันดีขึ้นแล้วแหละซาร่า
ฉันลองชิมแล้วนะแจ่วปลาร้ากับปิ้งกบที่เธอให้ อร่อยมากเลย อ่ะนี่คาโบนาร่าฉันทำมาเยี่ยมเธอ เธอลองชิมสิ
ขอบคุณนะ ฉันขอลองชิมหน่อย อืม มันอร่อยดีทำ นัวๆหวานๆเธอลองชิม ซุปไข่ผำที่แม่ฉันทำมาให้ไหม
หรอ ฉันขอลองชิมหน่อยนะ อืม อร่อยมากเลย ขอชิมอีกคำหนึ่งนะ
ได้สิ
ฉันเคยมองว่าอาหารของคำแพงคือความเหม็น ฉันตัดสินคุณค่าของชีวิตเธอจากแค่กลิ่น แต่รสชาติที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ราคาหรือสไตล์ มันอยู่ที่ความรักและความตั้งใจ
ซาร่ามากินข้าวที่บ้านฉันไหม
ได้สิ